ล้านเลย ถึงกันซุ่มย้วยมาขาหลังอีกพุ่นนะ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณ ไหนล่ะกล้องบ่าวภูไทยมายัง กล้องบ่าวภูไทย มา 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 นะครับ เราไปส่งให้พี่โจนำ ขอบคุณสตาร์วาไรตี้เฮียหมูด้วยนะครับเนี่ย กล้องสวยๆ จากเฮียหมูนะครับ ขอบคุณทุกๆ บ้านฮักกันแล้วกัน ครับ ฝากไว้นำครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดวงวันที่ 31 สิงหาคม สาวน้อยเนี่ยเปิดฤดูกาลวันที่ 21 กันยายนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำครับ วันเสาร์ 31 แล้วก็วันเสาร์ 21 กันยายน ฤดูกาลหน้า แสงสีเสียงใหม่อีกแล้วเด้อบัดนี้ รูปแบบการแสดงก็จะใหม่ ชุดจะตัดใหม่เบิดนะครับ เวทีฉากแสงสีเสียงก็สิใหม่เบิดเลยนะครับ
ได้ยินข่าวว่าบอสลงทุน 10 กว่าล้าน
สู้ครับพี่น้องครับ ฝากหนังคายอ้อนำเด้อพี่น้องเด้อ หนังคายอ้อออกประมาณเดือนพฤศจิกายน เป็นวาระของคนอีสานบ้านเฮาเลย คนอีสานเราต้องเชียร์ต้องสนับสนุนกัน เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำด้วยนะครับ เอา มาแล้ว เอาอีหล่ามา มาลัยเงินล้านมา โอ้ย ดีใจนำลูกนำเต้าทุกคน ผมภูมิใจหลายครับ ได้พาลูกพาเต้านะครับ 50 60 ชีวิต รวมไปถึง 300 กว่าชีวิต วงนั้นก็ประมาณ 200 ชีวิต ได้นำพาหลายๆ ชีวิตได้ทำมาหากินนะครับ คนไม่ใช่เฉพาะที่ยืนอยู่ตรงนี้ เบื้องหลังของศิลปินมีพ่อมีแม่ มีพี่มีน้องนะครับ ที่จะดูแลหลายอีก 10 ชีวิต ฉะนั้นรวมกันแล้วเป็นพันชีวิต ขอบคุณบัตรทุกใบ มาลัยทุกพวง กำลังใจทุกๆ บาททุกสตางค์ครับที่มอบให้นะครับ ถือว่าเฮาสร้างความสุขให้เพิ่นนะครับ ฮะ โอเคยัง ทีมกล้องของอุทัยครับ อ่ะ กล้องนู้นนะ อ่ะ ทุกคนครับ รถแห่สแตนด์บายเลยครับ เตรียมเลยครับ รถแห่ครับ เตรียมเลยครับ สตาร์ทเลยเครื่อง สตาร์ทเครื่องเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณแฟนๆ ครับ ออนซอนอีสานยังอยู่บ่ ออนซอนอีสาน สุดยอดครับ หนึ่งรถบัสจาก กทม. เหนียวแน่นครับ แฟนๆ นะครับ เอฟซีอีหล่าอยู่ไส นี่สุดยอดเลย แฟนๆ ทุกๆ บ้านฮักกันแล้วกัน แฟนๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งเสียงนะครับ ถืกหวยด้วยเบอร์กันแล้วกันครับ มื้ออื่นกับวันที่ 1 กันแล้วกัน อย่าลืม 2992 เด้อ ครับ วันนี้เหลือเชื่อจริงๆ นะครับ เมื่อคืนฝนตกสอดแจ้ง วันนี้ไม่มีสักหยด สวดๆ ให้เทวดานะครับ เดี๋ยวเลิกงานแล้วผมไปโทรหาเด้อเทวดาเด้อ นะครับ เลิกงานเราโทรหาสุดยอดอีหลีนะครับ บ่ได้นอนสิไปแห่ต่อเด้พี่น้อง บ่ให้กลับบ้านนี่ รถแห่สตาร์ทเลยครับ อย่าซ่า อย่าซ่า อย่าให้มันขาดเวลาต่อ เดี๋ยวครับ ถ้ารถแห่สตาร์ทติดเราค่อยปิดเครื่องตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันแฟนๆ นะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ฝากไว้นำครับพี่น้อง ตอนนี้เหมาบัตรมาแล้ว 30 บาท 30 รอบนะครับ 35,000 บาทนะครับ ผู้ใดอยากเหมาถือว่าส่งเสริมศิลปินที่ท่านฮัก ส่งเสริมองค์กรนะครับ หนังเรื่องนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ ยูทูบเบอร์ทั่วภาคอีสานนะครับ หมอลำตัวท็อปทุกๆ วงเลยนะครับ เอา สวดๆ ให้ทุกคนเลยนะครับ ทุกคนเก่งมากครับ สมาชิกสาวน้อยเพชรแพงลูกทีมผมเก่งมากครับ ลำๆ เรื่อยๆ สู้ไปนำกัน ชัย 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 สุดยอดมากครับ รักทุกคนครับ สุดยอดมาก สู้ไปด้วยกันตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลจนถึงวันปิดฤดูกาลนะครับ ขอบคุณป๋าอำนาจนะฮะ พี่ชายผม แล้วก็ผู้ใหญ่มานะชัยนะครับ เพชรลำเพลินอยู่นำกันจนสอดแจ้ง ขอบคุณผู้ใหญ่ชวลิตด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ พร้อมแล้วสตาร์ทเครื่องเตรียมเลยนะครับ รถแห่เตรียมตัวเลยนะครับ อย่าโอเอลังเลใจ ขอบคุณพี่สัญญา พร้อมทีมงาน ขอบคุณนะครับ พ่อแต้มนะครับ แม่เพื่อนนะครับ ขนมจีน 200 กิโลนะครับ พร้อมน้ำยานะครับ ขอบคุณทุกๆ บ้านฮักเลย อาหารก็อร่อย ขอบคุณแม่ครัวผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆ คนเลยนะครับ เป็นการปิดฤดูกาลที่ประทับใจสุดๆ นะครับ ปลื้มใจนะครับ พี่น้องให้กำลังใจ อย่าเฝ้าหนีจากกันครับ สหนีจากกันเบิด สรถแห่บ่ดัง พี่น้องหนีก่อนดิ บอกว่าอย่าให้มันขาดต่อ
ตอนแจ้ง
อย่าให้มันขาด
เปิดฤดูกาล
ให้มันต่อเนื่องกัน
วันที่ 2
เดี๋ยวเราไปทานข้าวด้วยกันอยู่ที่วัดนะครับ เราไปทานข้าวด้วยกันอยู่ที่วัดนะครับ พี่น้อง ม่วนซื่นไปนำกันต่อ
ระวังหัวสัก โอ้ย อย่าว่า
ลำลำเรื่อยๆ ครับ อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณอาจารย์ช้างนะครับ ช้างมิวสิกนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ถือว่าเป็นปีแรกของอาจารย์ช้างที่วงการหมอลำนะครับ ฝากไว้นำครับ ขอบคุณไปยังเฮียหน่องนะครับ เฮียหน่องซาวด์แอนด์ไลท์ แล้วก็น้องแบงค์เนาะ น้องทีมงานฟังนำโดยสร้างสุขนะครับ แล้วก็เฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับ ฝากไว้นำ แล้วก็รายการหมอลำไอดอลก็จะมาเร็วๆ นี้ เป็นซีซั่น 2 นะครับ ขอบคุณพี่หมีอีกครั้งนะครับ นี่ผู้เหมาบัตรนะครับ เป็นของขวัญให้วันเกิดน้องโจนำบรรณาเบินว่า ขอบคุณมากนะครับ เอามาไปรถแห่ เอามาไปครับ เพราะว่าทีมอ่อนซ้อนอีสานเฮา เราจะแห่เป็นมโหรีเลยนะครับ เราจะแห่เป็นมโหรี
เดี๋ยวสิไปอันวัดน้ำเพิ่นก่อน
ขอบคุณทุกๆบ้านฮักกันแล้วกันขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขอบคุณท่านผู้กำกับด้วยนะครับจากสภ.โกสุมพิสัย นะครับขอบคุณท่านผู้กำนันท่านสุระนะครับแล้วก็ท่าน พออำนวยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแพงแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับฝ่ายปกครองกันทุกๆคนทุกท่านเลย ปิดฤดูกาลแล้ววันนี้ปีนี้เราไม่รับมินิเยอะนะครับมินิรับงานมินิประมาณแค่10 งานเท่านั้นเพราะว่าให้ลูกทีมผมได้พักผ่อนเพราะว่าเหนื่อยมาทั้งฤดูกาลครับก็เลยให้ลูกทีมลูกผมได้พักผ่อนแล้วก็เตรียมงานกันเพื่อจะซ้อมวง1วง2แล้วก็เตรียมถ่ายหนังนะครับองค์อิงกับพ่อโจกับว่าได้พักต่อได้พี่น้องถ่ายหนังต่อเดือนนี้ถ่ายหนังต่อนะครับ กับภาพยนตร์คายอ้อนะครับฝากไว้นำขอบคุณแฟนๆที่กำลังชม นะครับที่กำลังชมไลฟ์สดนำนะครับ 9,600 ตอนนั้นหมื่นกว่าคน นะครับขอบคุณยูทูบเบอร์เอาฝากพี่น้องสนับสนุนก็แล้วกันมื้อนี้โอ้ยประทับใจไหนเพราะท่านได้เห็นฝนจักหยุดอยู่ไหม จะว่าซาซาเดิมๆให้พี่น้องแย่ เนี่ย รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วย2นำโดยสายันสาว เดี๋ยวเขาแห่ไปเรื่อยๆครับ นำโดยป๋าอำนาจครับ ไปพี่น้องมวลซื้อน้ำกันครับ ทำบุญน้ำกันเราจะเดินทางจากตรงนี้นะครับ ไปสนามณวัดโนนอ้อมแก้ว เกาะกลางวัดเกาะกลางที่บ้านแพงเวลาเอาเราจะยุติการใช้เสียงบนเวทีเพียงเท่านี้ให้แฟนๆสาวน้อยแพงอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน สุขไหนที่ว่าลำทำไหนที่ว่าเลิศพรไหนที่ประเสริฐจงเป็นของบรรดามิตรแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆครับแล้วก็ความสุขนี้จงมีแก่ข้าพเจ้านำสำหรับวันเกิดขอบคุณครอบครัวผมขอบคุณผู้อยู่เคียงข้างผมสอนุชรับเพื่อนรับแทนน้องยูทูบขอบคุณนะครับพ่อเอกแม่หน่อยอิลา นะครับขอบคุณสมาชิกสาวน้อยเพชรแพงทุกคนที่ร่วมฟันฟ้านับกันเสียโนเจบี เอาอยู่ดีมีแรงรับแรงเงินทองเปิดฤดูกาลเจอกันใหม่ครับเสาร์ที่ 23 กันยายนสาวน้อยแพงเสาร์ที่31 สิงหาสาวน้อยลำเพลินโชว์เจอกันใหม่สวีดัสสวัสดีครับ